ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปที่ผ่านๆมาเนาะแอดก็พาหาข้อมูลบนนะครับผมคลิปนี้แอดจะพาไปหาข้อมูลล่างกันบ้างนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel หลักสิบล่างเลยนะครับงวดนี้เนาะ จากบนมาแล้วเอาหลักสิบล่างเลย หลักสิบล่างงวดที่ผ่านมา ก็เข้าไป5สูตรเนาะ มันทีนี้มัน ทั้งอัน ดั้งเดิมด้วยแล้วก็อันใหม่ด้วยลอกไปลอกมา คราวนี้อันนี้ก็จะได้ลอกนะงวดต่อไปก็จะได้ลอกอยู่แต่งวดนี้เอานี้ก่อนเพราะว่ามันก็สูตรนี้ใช้มาตลอดเนาะวันสูตรหน้ากระดาษแล้วนะครับผมอันนี้ก็40งวดขึ้นเหมือนกัน ยังเข้าต่อเนื่องเนาะ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะเอาชนกันสัก6สูตรก็พอเนาะวันนี้เนาะ วิธีทำนะครับผมใช้หลักสิบล่าง3ครั้งเนาะ แล้วก็ หน่วยคอ2 1ครั้งร้อยคอ3 1ครั้งแล้วก็บวกด้วย เลขอะไรครับเนี่ยเลขอะไรเลข8เหรอเลข8แล้วเลข3เนี่ย ตลกตัวเองเลข8นะครับ จริงๆแล้วคือมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับมันตาลายลายนะถ้ามองเนี้ยแต่ถ้าเกิดเรามองในจอเงี้ยใช่อยู่เวลาเราเอาออกมาดูนะแต่เวลานั่งทำอย่างเงี้ยมันคอเอียงมาเนี่ยตาลายจริงๆนะครับก็คือเนาะตามนี้เลยก็คือ10ล่าง3ครั้งเนาะ หน่วยคอ2 1ครั้ง ร้อยคอ3 1ครั้งแล้วบวก8คงที่ละเนี่ยวิธีทำเขานะครับเราก็ยาวมาเนาะ งวดที่ผ่านมาได้7 8 9 1 2 3 4 5ดับอยู่ที่6นะครับผมอันนี้10ล่างนะ ดับก็ดับอยู่นะครับ1ก็เข้าในหลัก10เนาะ วันนี้นะครับผมก็จะได้เท่ากับ1บวกกัน3ครั้งก็คือ3นั่นเองเนาะ หรือว่าจะคูณ3ก็ได้3 1เป็น3นะ3แล้วบวก3ก็ได้6เนาะ6บวก8ก็จะได้4นะ4บวก8ตรงนี้เนาะก็จะได้2นี่นะครับผมนะ ก็ไล่ไป2แล้ว3 4แล้วบวก2คงที่นะตรงนี้ ก็จะได้6แล้วไล่ไป7 8 9 0 1เอามาจากไหนก็ต่อจากนี้เลยนะตัวดับนะเลขต่อตัวต่อไปก็จาก0แล้วก็1เนี่ย5แล้ว6 7แล้วก็8 3แล้วก็4อย่างเงี้ยเป็นตัวดับในงวดถัดไปคาดว่าเท่านั้นนะครับผมนะตามสูตรที่เขาเคยเดินนะก็คือยังไม่หลุดนะครับ40กว่างวดนั่นแหละนะ เพราะว่ามันเป็นเลข8ตัวถ้ามันหลุดก็คือว่าสูตรวิสัยนะครับผมก็เอาตามสูตรเนาะ วันนี้นะครับสูตรนี้ได้2 3 4 6 7 8 9 0นะครับผม สูตรแรกเนาะ สูตรต่อมาก็คือสูตร B5 นะครับสูตร B5 ก็โอเคก็ยังเดินดีเดินเข้ายาวมานะครับผม อันสีส้มๆนี้นะครับบางงวดแอดก็อธิบายให้ฟังเนาะบางงวดก็ไม่ได้อธิบายบางครั้งบางทีท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะงงเนาะอาจจะสงสัยว่าสีส้มๆนี่คืออะไรนะครับก็คือท่านที่ดูประจำอาจจะเข้าใจเนาะท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจก็คือ เขาเคยเข้ามานะครับผมอธิบายก่อนเนาะอธิบายสักสูตรหนึ่งเนาะ จากตรงนี้นะเขาเข้ามาเป็นหลักสิบล่างเนี่ยเห็นไหม2 3 4 5อันนี้มี1นะ แล้วทีนี้เลิกใช้แล้วก็เป็นเฝ้าระวัง1 2 3 4 5 6 7 8 7เข้าในหลักสิบงวดต่อมาไม่เข้าแล้วยาวมาอันนี้ก็เหมือนกันคู่กันมาเลยยาวมาตรงนี้ ไม่ใช้ปั๊บ10กว่างวดโผล่มาเข้านี่เห็นไหม เราก็ยังใช้ตำแหน่งเดิมเพราะแอดจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคือใช้8ตัวสูตรจะใช้8ตัวตัวไหนไม่มานานๆเราจะใช้เป็นเฝ้าระวังเห็นไหมที่เขียนว่าดูอย่างนี้นะ พอเราไม่ใช้มาปั๊บยาวมาถึงนี่ อันนี้ก็มาเข้าต่ออีกนะเขาที่เราใช้ต่อก็คือใช้แล้วแต่ตรงนี้ ไม่เข้ามาแล้ว25งวดนะนี่นะ25งวด อาจจะใช้เป็นเลขดับก็ได้ในงวดนี้นะครับผมเพราะว่ามันเกิน20งวดแล้วที่เขาไม่มานะ นี่จากนี่นะครับ ยาวมาถึงนี้ตำแหน่งนี้นะเขาไม่มา ปุ๊บนี่งวดต่อไปคำนวณได้4 5 6 7 8 9 0 1 0อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดบางท่านเห็นว่า นะอย่างที่แอดบอกมันไม่มาแล้ว20กว่างวดเนาะ แต่ตรงนี้ใช้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเขาได้เดินได้กลับมาเดินเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ดูวิธีการเดินของเขาเนาะเขาก็โค้งมานี่โค้งมานี่โค้งมานี่ยาวมานี่โค้งมานี่มานี่มานี่ จะมาแถวนี้หรือเปล่านะครับผมเนาะวิธีทำนะครับใช้หลักแสน บวกหน่วยคอ4 1ครั้งแล้วบวก1ได้เท่ากับ9บวก4ได้3 3บวก1ได้4เอา4มาวางแล้วไล่ไปเลย สูตรนับเรียงนะ4 5 6 7 8 9 0 1 0ตัวนี้เป็นสูตรเฝ้าระวังนะเฝ้าระวังก็หมายความว่าอาจจะลอยมาตอนไหนก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือจะใช้เป็นตัวดับก็ได้เพราะ ไม่มานานแล้วบางที่นะบางสำนักไม่มา 7-8 งวดเขาก็ใช้เป็น ตัวดับไปแล้วนะแต่ทีนี้เราใช้เป็นแบบ เฝ้าระวังไงอาจจะนะเพื่อเตือนสติเราให้เรารู้ว่าเราเคยใช้แบบนี้ เขาอาจจะลอยมาตอนไหนก็อาจจะเป็นไปได้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่ามาแล้วเอามาแก้มาแล้วเอามาแก้ไม่ใช่แบบนั้นนี่ก็คือว่าบอกให้ตรงๆเลยว่าใช้8ตัวนะบางท่านยังมีแซวเลยอยากได้9ตัวอ๋อ <coughs> เคประกอบตัวเองทีหนึ่งแล้วก็ไป นั่งหลับตาซื้อเอาซะนะครับนะ สูตรต่อมานะครับก็สูตร 3D เนาะสูตร 3D อันนี้ก็ 30 งวดขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็ยังเดินดีเดินต่ออยู่นะครับผม อันนี้ก็มีเลขดับคู่กันมาเป็นเลขดับ 2 ตัวนะ งวดที่ผ่านมานะครับผมคำนวณได้ 6 7 8 0 1 2 3 4 ดับอยู่ที่ 9 และก็ 5 นะครับผมวิธีคำนวณ ใช้หลักแสน 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ แล้วก็หลักหมื่น 1 ครั้ง หลักร้อย 2 ครั้ง หลักหน่วยบน 1 ครั้งเนาะ10ข้อ 1 2 ครั้ง แล้วก็ 10ข้อ 2 1 ครั้ง หน่วยข้อ 2 2 ครั้ง หน่วยข้อ 3 1 ครั้ง บวกด้วย 3 คงที่นะครับ ได้เท่าไหร่เอามาวางแล้วก็ตามสเต็ปนะครับผม งวดที่ผ่านมาตามนี้นะ1ก็เข้าในหลัก10ดับ 9 กับ 5 อยู่นะครับผมงวดนี้นะครับคำนวณแล้วบวกกันได้ ลงท้ายด้วย1นะครับผม1เอามาวางไล่ไป 2 3นะ3แล้วบวก2เนาะก็จะเป็น 5 5แล้วไล่ไป 6 7 8 9ดับอยู่ที่0 4แล้วก็0เอามาจากไหนเอามาจากตรงนี้3ก่อนถึง5จะมี4 9มาจากไหน0มาจากไหนมาจากตรง9 9แล้วก็0เนี่ย4แล้วก็5 5แล้วก็6ลักษณะนี้นะครับผมโยงมานะครับผมนะคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผม1 2 3 5 6 7 8 9นะครับสูตรนี้เนาะ สูตรต่อไปก็คือสูตรนี้10ล่างแฟต2อันนี้ก็เป็นสูตรที่เดินยาว40กว่างวดเหมือนกันแล้วทีนี้มาหลุด1งวดก็คือ หลุดงวดที่ออก79เนาะที่แอดบอกว่า เขาเดินดีเดินยาวเนาะจาก45งวดยังไม่เคยหลุดเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสเขาที่แอดได้ลงให้ดูเนาะแล้วทีนี้ แอดก็จะใช้แบบเดิมตำแหน่งเดิมอันนี้ ใช้มาปุ๊บเขาก็กลับมาเดินที่นะตำแหน่งที่เราวางไว้แบบนี้นะเขาก็มาเดินอยู่ที่ในกลุ่มนี้นะ เดินอยู่ที่งวดที่ผ่านมา6 7 8 9 0 1 2 3นะ1เข้าหลัก10นะครับผมนะ งวดนี้นะครับผมวิธีทำ <coughs> 10หน่วยบนนะบวก ล่างทำบนนานแล้ว <laughs> ลืมนะครับ10หน่วยล่างนะครับบวกกันก่อนนะได้เท่าไหร่คูณ4แล้วบวก2คงที่นะ จะได้เท่ากับ1บวก7เท่ากับ8 8คูณ4 8 4 32 2บวก2ได้4เอา4มาวาง แล้วไล่ไป4 5 6 7 8 9 0อันนี้เป็นสูตรนับเรียงนะครับผมนะเป็นสูตรนับเรียง จะคุ้นๆว่ามันจะได้เหมือนกับสูตรอีกสูตรหนึ่งเลยนะครับผม บวกคนละอย่างนะบวกคนละอย่างแต่ได้เหมือนกัน4 5 6 7 8 9 0 1นี่เนาะนี่มันจะเหมือนตัวนี้นี่ เหมือนสูตร B5 นี่คำนวณคนละอย่างนี่ คำนวณคนละอย่างหลักแสนเนี่ยหลักแสนข้อ4ได้4 5 6 7 8 9 0 1นี่ อันนี้เป็น 10 หน่วยล่างคูณ4บวก2แต่มันได้ตัวเดียวกัน ในงวดนี้นะงวดที่ผ่านมาคนละตัวอยู่ งวดที่ผ่านมาได้0 0 1 2 3 4 5 6 7คนละตัวอยู่งวดที่ผ่านมา6 7 8 9 0 1 2 3เนาะไม่มี4ไม่มี5ต่างกันอยู่เนาะแต่งวดนี้บังเอิญว่าเหมือนกันนะครับผมนะ สูตรต่อมาอันนี้แอดย้ายมานะอันนี้มันเต็มหน้ากระดาษแล้วก็เลยย้ายมาสูตร9/1นะครับผม วิธีทำนะครับหน่วยบนหน่วยล่างบวก4งวดที่ผ่านมาบวกได้1 1เข้าในหลัก10นะครับงวดนี้นะ หน่วยบนหน่วยล่างก็6กับ7บวกกันได้3 3บวก7บวก4ได้ หน่วยบนหน่วยล่างบวกกันก็จะได้3 3บวก4ได้7นะ ถูกแล้ว7ระวางไว้ก็7 8 9บวก2ได้1ไล่ไป2 3บวก2อีกได้5ไล่ไปได้6นะครับก็จะได้10ล่างในสูตร9/1นี้7 8 9 1 2 3 5 6เห็นเป็นขีดตรงนี้นะครับ มันก็คือ บางสูตรนะครับมันใช้ด้วยกันได้หลายสูตร ได้หลายอย่างนะก็คือตรงนี้ ที่แอดทำมาแอดใช้มาก็40กว่างวดแล้วก็คือตรงที่ขีดเส้นตรงนี้ถึงลอกมาเราก็ต้องลอกให้เหมือนกันหมดนะ ก็คือตรงเลขตัวท้ายนี้จะเป็นที่แถวยาวๆนี้จะเป็น ดับแต้ม2ตัวล่างนะดับแต้ม2ตัวล่าง ได้ตัวไหนตรงนี้ก็คือดับแต้ม2ตัวล่างเพราะฉะนั้น6ก็คือดับแต้ม2ตัวล่างนะครับผม <coughs> แล้วก็มีเลขดับคู่กันมาเลยนะ1บวก6ได้7 7บวก3ได้0งวดนี้ดับ0นะหลัก10ล่างนะครับผมงวดที่ผ่านมาดับ6อยู่นะงวดนี้ดับ0นะครับผม <coughs> สูตรต่อมา BW นะครับผม อันนี้ก็ง่ายๆเนาะหลักแสนคูณหน่วยบน งวดที่ผ่านมาได้2 3 4 6 8 9 1นะ1เข้าหลัก10งวดนี้นะ9 6 9คูณ6นะลงท้ายด้วย4เนาะ เอา4มาวาง4แล้ว5 6บวก2ได้8บวก2ได้0แล้วก็ไล่ไปเป็น1 1แล้วบวก2อีกได้3ก็จะได้อยู่ที่7ตัวเนาะ4 5 6 8 0 1 3นะครับผมเนาะ ครบ ก็เอามาชนกัน10ล่างชน6สูตรนะครับผมงวดประจำวันที่16เดือน5 67นะครับจาก6สูตรเรามาเรียงกันไว้แล้วนะเหมือนเดิมนะครับผม0ถึง9นะคะแทนค่าหลัก10ล่าง จะออกบนอยู่เรื่อยเลยแทนค่าหลัก10ล่างจาก0ถึง9นะแล้วทีนี้ปากกาแถวข้างล่างนี้นะจาก0ถึง9นี้จะมีตัวไหนชนครบ6สูตรไหมหรือว่าจาก0ถึง9นี้มีตัวไหนชนที่กี่สูตรกี่ตัวเอามาวางไว้แถวล่างนี้นะครับจาก0ชนที่4สูตรนะแอดมาเขียนไว้แล้วเนาะก็คือ1อันนี้ไม่มีมี2 3 4มาวางไว้1ชน5สูตร1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นี่นะ2 3สูตร4 4 3 4สูตร4 4สูตร5 5สูตร6 6สูตร7 5สูตร6 8 6สูตร9 5สูตรนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าเนาะที่ชนกันครบ6สูตรก็จะมี6แล้วก็8ชนครบ6สูตร แต่ทีนี้นะ ถ้าเกิดว่า เราจะทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช้ตัวดับมันก็จะงงกันไปใหญ่เลยนะครับผมแบบนี้นะ อันนี้แทนค่าเนาะ แล้วทีนี้ ที่ชนครบ6สูตรก็จะมี6แล้วก็8 2ตัว แล้วทีนี้รองล่ะ ก็จะมี1มี5มี7มี9เนาะชนที่5สูตร5สูตร5สูตรใกล้เคียงกับ6แล้วทีนี้4เนี่ยก็ไม่ใช่ที่เราจะมองข้ามผ่านได้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่ดับเยอะเราก็ไม่สามารถผ่านได้เพราะว่า4นี้ก็ใกล้เคียงกับ6นะเพราะว่า4แล้ว5 6เขาเคยมานะครับผมก็จะมี0มี3มี4นะ ที่ใกล้เคียงกับ6สูตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาแบบที่เราไม่เอาเลขดับมาตัดเนี่ยมันก็จะมีเด่น2ตัวแล้วรอง1 2 3 4 5 6 7 8ตัวโอ้โหเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้น แอดก็เลยต้องหาสูตรดับนะครับผมนะมาตัด ที่เห็นเป็นจุดๆนี้นะครับผม1จุดแทนค่าดับ1สูตร1จุดดับ1สูตรแล้วจะเห็นได้ว่าดับทุกตัว <laughs> นะครับผมประเทศไทยอะไรก็เป็นไปได้นะครับสูตรมันก็ต้องเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อมันดับทุกสูตรเราก็ต้องหา ตัวไหนที่มันเด่นชนดับดับชนเด่นแน่นอนดับแค่สูตรเดียวไม่มีปัญหาเราก็เอาเด่นไว้ก่อนอย่าง6กับ8นี้ติดดับ1สูตรไม่มีปัญหาก็ปล่อยเขาไปก็ให้เป็นเด่นเหมือนเดิมเพราะว่า ดับแค่สูตรเดียวนะครับผมบางครั้งบางทีดับ2สูตรยังเอาไม่อยู่ก็มีนะเพราะฉะนั้นดับ1สูตรไม่มีปัญหาแต่เราทำไว้เพื่ออยากจะรู้ว่าจะหาตัวไหนเป็นตัวรองแค่นั้นเองนะครับผมนะ เสร็จแล้วได้8กับ6 6กับ8นี้นะครับเป็นตัวเด่นเนาะ รองก็จะมี1มี5มี7มี9นะ ที่ชนที่5สูตร ก็จะให้ก่อนเป็นรองก่อนเนาะ7นี้ชนดับแค่1สูตรใกล้เคียงกับ6เนาะก็คือ5สูตร อันนี้ชน5สูตร7ชน5สูตรใกล้เคียงกับ6ให้7เป็นรองตัวแรก1กับ9ติดดับอย่างละ2ให้เป็นรอง แต่ทีนี้ ก็อีกแหละเนาะ จะเข้าใจไหมล่ะ เยอะเหลือเกิน มีมานะครับมีมานะ คนประเภทนี้ก็มีเยอะนะครับผมนะ <coughs> เพราะยังดูไม่จบนะดูคลิปเดียวแล้วก็หนีเตลิดเปิดเปิงมาไหนก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะทำให้เขาดูนั่นแหละนะครับแต่คนที่เขาฉลาดเยอะๆก็มีนะครับ คนฉลาดน้อยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับผม เราก็จะตัดให้อีกทีหนึ่ง8กับ 6 นี้เป็นเด่นอยู่แล้วเนาะ สูตรนี้นะครับ BW เป็นสูตรที่เดินยาวมากนะเดินยาวมาก ที่มันมีไฮไลท์สองข้างนี้คือแสดงว่ายาวกว่าเพื่อน ที่ไฮไลท์ตรงๆมานี่ก็คือเข้าต่อเนื่อง แต่อันนี้ยาวสุด แต่งวดต่อไปเขาจะเดินต่อไหม ถ้าเกิดเขาเดินต่อเราเอาตัวนี้มาตัดเลยนะ7ตัวนะ4 5 6 8 0 1 3นะ4 5 6 8 0 1 3 8กับ6มีนะ มี8มี6ในเด่นนะครับผมนะ7 1 9มีไหม ไม่มี7ไม่มี9มีแต่1เพราะฉะนั้นนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะให้รอง เอาให้เด่นเน้นแน่ชัดเลยก็คือ8 6นี้เป็นเด่น10ล่างนะ รองก็คือ1ตัวนี้ นะ แต่ที่นี้ใส่สีส้มไว้เป็นเฝ้าระวังก็แล้วกันว่า นี่ก็คือ เป็นตัวรองอีกทีหนึ่งแต่ก็จะจับคู่ให้ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจเขาจะลอยมาเนาะ ถ้าเขาลอยมา ก็เป็นเรื่องของ สูตรที่การเดินของเขาว่า ตัวที่มันเดินมานานๆอาจจะหลุดก็อาจจะเป็นไปได้ตัวรองก็อาจจะเข้าก็อาจจะมีนะครับผมเพราะว่ามันก็เคยเป็นนะแต่ทำให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่าตัวรองตัวเด่น เราทำไว้แบบนี้เราจะได้รู้ว่า แนวทางการเดินต่อไปในงวดหน้าถ้าเขามาในลักษณะนี้ถ้าเขามาในรูปตัวรองเราจะได้รู้แนวทางเขาถ้าเขามาในรูปตัวเด่นเราก็จะได้จับจุดเขาถูกนะครับผมนะเด่นไปที่ หลักสิบนะงวดประจำวันที่หลักสิบล่างนะครับงวดประจำวันที่16เดือน5 67ให้เด่นไปที่8แล้วก็6รอง1นะแล้วก็รองที่7แล้วก็9แต่ทั้งนี้ก็ทั้งนั้นก็จะจับคู่ให้เหมือนกันนะ เอาไปชนกับแต้มอีกทีนึงเอาไปจับคู่ชุดอีกทีนึงถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบเราให้มองไปที่ ตัวที่เราทำ เป็นเด่นเน้นก็แล้วกันนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ